สามอย่างลูกกรรมสามอย่างนี้ขันลูกหลานได้สบประมาทพลาดพลั้งไปก็ขอให้พ่อใหญ่จงอโหสิกรรมอโหสิกรรมแล้วก็จงอนุโมทนาให้ลูกให้หลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้ง ให้ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งให้หายจากพยาธิโรคาได้สาธุ
สาธุ
เดมือมานี่เออ
เดย่ำหันใจนี่แหละอย่าเดย่ำบ่หันใจ อันนั้นย่ำอันนั้นย่ำยิงแขวใส่น้ำมะพร้าว
โอ้ยอยู่อีกร้อยยี่สิบปี
โอ้ยมันโดดโพด
ว่าว่าแล้วว่าสิอยู่อีกร้อยยี่สิบปีแล้วว่ะ
เขาขานส่งเขา อุกทานเลยเหรอคะ
นี่
มีติ๊บด้วย สังกะรี
สาธุ
ใส่เดี๋ยวนะเอามาเอาขึ้นจะได้ขึ้นตอนนี้อยู่พอเนาะ
เดี๋ยวสุว่าเอาเพื่อนหมดแล้ว
พี่เต้มาจับไป เอาอ้วน จับไป
ฝากไปก็ได้พอว่า
ฝากไว้ก่อนโบราณ
เบื้องหน้าบาบาเนี่ย เบื้องหน้าตาบาบาเนี่ย บาบา
บามาหดเลยบา
ระวังนาง
มาแม่
เอาขวดนี้มันจะล่มด้วยเนี่ย ขวดนี้
ถูกงามงาม
สาธุสาธุ
เออเก่งบ่
มือออกมาพี่ เออสาธุสาธุ
สาธุพ่อ
สาธุไป
น้ำมนต์น้ำมนต์ มนต์น้ำมนต์
ปุ่นปุ่นปุ่น
บาเศร้าไอเด้อเศร้าไข่เด้อ เออเฮ็ดนับกัน เออเฮ็ดนับกัน สาธุ อาถรรพ์
บอกผู้พูดพูด
อีหวานว่าอาถรรพ์ดีๆเลยคนตกบักหลายมื่นตาเนี่ยล่ะเบิ่งมุม
กล่อง เห็นได้มุมกล่องงามๆเห็น คนบ่โอ้ยบาบาที่เก่งเดี๋ยวนะ
สาธุสาธุสาธุ
อีหลายอีบางอย่าง
เปิดมันกราบปู
อีหลายอีหลายเรียนเออ
เอาใส่น้ำมูในจักบ่อนนี่
ไป
เอาใส่ใส่ใส่
กราบกราบปูวะละกราบปูหลงวะละ
เสียได้ไหว เอาพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
หดหายาหนูบ่ะหดยาหนูบ่ะ
เอายาหนูได้แล้วเอายา
เออหดยาหนูน้ำเออ
อ้าวอยู่ดีมีแห้งด้วยกันเด้อ หักเนาะ
เบิ่งในนี่เบิ่งในนี่
เป็นยัง
ดูมุมก่อนเออตั้งไว้ตรงตัว เดี๋ยวหลัง
ไปแล้วว่ามาจุคน
ผู้เดียวเลย ได้กูบุญ
เสียผู้อื่นน้ำบอล
จับไปเด้อเดี๋ยวไปเด้อตั้งไว้
ยับด้วยไหมยับด้วยไหม
งาออกแล้ว
จับนั่นเลย
งาขาออก
เออเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
งาขาออกสามขา กะเลย
สาธุสาธุ
จับ
บ่ใครเว้าบ่ใคร ใครบอก
ใคร
น้ำบอลนี่ ให้อ่อน
ปล่อยเลย
นี่แม่เสือเสือบ่
สวยสวยสวย
แถว เฮ้ยบ้าสิเฮียได้วันนั้น
ถือไว้ถือไว้ดีๆเอา
หัวรับการหัวรับการ รับการ
ร้านเลย
พ่อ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 
เท่ร้าน
ไว้ถือไว้ถือไว้
โอ้เป็นผู้เป่าน้ำมนต์นี่
เขากล้องว่าแม่เขากล้องเขากล้องเบิ่งอยู่เนี่ย เขากล้องมาเด้อกล้อง
เดี๋ยวพอดีเลย
กลับ ให้มันเบิ่งแน่ให้มันเบิ่งแน่
เอาไว้บ้าบ้ามานี่ข้างยาเห็นไหม
คิ้วกะคิ้วหดไปล่ะ คิ้วไปหดไป
ป้าบานนี้เมื่ออะไรบานนี้พ่อใหญ่ ขาหมูนั่งไปขาหมูนอนกับ
ใครเป็นด้วยดอก
นี่นี่นี่ใส่
ไปใส่
อยู่ตรงด้วย สอนหนังสือสอนนี่นะ
จะนี่เดี๋ยวจับอยู่ โอ้
ไอ้บ้าปลาไปร่วมกันนะ เอามันก็อยู่มันก็มาซอยไว้นั่นล่ะ นี่
ทำไมมืดจังเลย
เปิดแล้วมือกล่องไม่ไทย
ปลาไหมลูก
จ้าเนี่ยเราบอกโห
มานี่แม่ปลา
โอ้ยหมูตัวเลย โอ้ยให้มันละลายก็เห็นมันจะเดียวบ่
แม่ชีเป็นคนสุดท้าย
เจ้าของยังไงยังบ่เห็น
บ่เห็นผู้ใดจักเทื่อ
คิ้วลงไป
เอาที่หลังหน่อย
บ่ได้เด้อนะผู้ใดก็แก่แล้วหาแก่เลย เขาไปบังคับเอาขึ้น
มีผู้ไรเดียว เชื่อเลย
ย้อนหลังได้
โอ้โห
ปลายจิ้ว
เออส่งแล้วมันเป็นขึ้นไข่ได้อยู่
มันอย่างนั้นบ่เขียน บอกแล้วว่าเจ้าสุดท้ายย่ำสอบมันที่หนึ่ง
อาคารดีเลยคนมากหลาย
โอ้ยจะสอบมันพันกับบุญเนี่ย
มีมีไผ่อีกบ่ ไผ่อีกบ่ บ่บ่บ่เอาไข่เอา
ถามคนนั่งฟังนั่นก็จะหดเบิดไปว่าแต่
ว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่เลยเป็นพวก
แล้ว
หมอหมอนี่อยากกินบักซิดาหมอนี่อยากกินบักซิดา แมน
เอาเอา
หัวหายแน่เออมันจะเอาแบบนั้น เออ ผู้อื่นต่อมันสิว่าได้จก
เออดิ บักซิดาไปเลยบักซิดา เรื่อยๆเรื่อยๆมาเนี่ยแม่น่ะพอ พากันจะมากินพากันจะมากินข้าวโดนนี่หิว
เฮงเฮงรวยรวยจ้าบ้าบ้า
หิวก็หิว
เฮงเฮงรวยรวยจ้าบ้า
หิวก็หิว
ครับ
มาแม่บาบาเฮ็ดไป
บ้านเฮ็ดจ้า
บาบาบ่ทันได้นี่เด้
มามาสงตาแล้ว
บ่ทันได้นี่เลย
สงตาฤาษีสงตาฤาษีไหมนี่
ยาน
นี่ฮอตตาฤาษีนี่
มามา
แป๋วนี่ฮอตฮอตตานี่
ดินมันกินตอนมันเดินดินสิสดนะ
มา
เราสูงกว่าป่าเลย มึงมึงไอ้โดมไอ้โดมมายืนเดี่ยวกันไหน แม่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 ว่ามันถึงแล้วเฮ้ยไปไหน
ไม่แรงอีกมึงไปไหน
แต่ว่าความอ้วนเธอก็ยังแพ้อยู่ดี
ขอว่าเลยว่าเองอ่ะ
โอ้
ขอว่าเองอ่ะ
อีกอ่ะ
บ้าสงอ่ะ
จากนอน
ไอ้เนี่ยเรื่องไอ้ลิ้นห่อนก็ห่อนแล้ว
อาเฮ็ดอาเฮ็ด
ก็เป็นยังจ้า
มันพ่นยาดูหลายมันยาน
ยากับย่านย่าน
ฉีดยา
ป้ามาที่นี่ป้าเรียกป้า
เรียกขาย่านย่าน
ป้า